เชน ณัฐวัฒน์อวดโมเมนต์ให้เงินแพรเป็นปึก ต้องบอกเลยว่าเป็นคู่สามีภรรยาที่หวานไม่เปลี่ยนจริงๆค่ะสำหรับหนุ่มเชน ณัฐวัฒน์และสาวแพรพิไลรัมภาที่หลังจากทั้งสองแต่งงาน และใช้ชีวิตคู่ด้วยกันโมเมนต์หวานๆของคู่นี้ก็ยังไม่ลดน้อยลงไปเลย จนหลายคนต่างลุ้นเชียร์ให้ทั้งสองมีข่าวดีกัน ออกมาเร็วๆเลยค่ะ แต่เชนและแพรก็ยังคงไม่พร้อมที่จะมีทายาทในเร็วๆนี้ด้วยความที่แพรเป็นคนรอบคอบ คิดเยอะด้วย เลยกลัวว่าถ้ามีน้องต้องดูแลเขาใช้งบประมาณเท่าไหร่ไปตอบโจทย์กับเชนว่าเรายังไม่พร้อม เราอยากมีงานที่สำเร็จกว่านี้ ถ้าพร้อมก็อาจจะมี ไม่ได้ปิดว่าไม่มีเลย คุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝั่งไม่ซีเรียสเลยค่ะ เขาให้เกียรติเราทั้งคู่มีก็ได้ไม่มีก็ได้ มันนึกย้อนไปในอดีตก็อยากมี แต่ในตอนนี้ด้วยเหตุผลเดียวกับแพรเรารอบคอบตามเขา ถึงทั้งสองจะตัดสินใจไม่มีลูกแต่ชีวิตคู่ของสาวแพรและเชนก็ยังคงแฮปปี้กับปัจจุบันมากๆค่ะล่าสุดเชนได้ออกมาเผยภาพขณะที่ตัวเองให้เงินภรรยาเป็นปึกๆจนทำเอาหลายคนต่างอิจฉาสาวแพรไปตามๆกัน โดยเจ้าตัวยังลงแคปชั่นว่า เขาว่ายิ่งให้จะยิ่งได้ รักคุณภรรยาที่สุด ขอยีนรีวายสักตัวหนึ่งเนาะ แม่ๆที่แท้ให้เงินภรรยาเพราะอยากได้กางเกงยีนนั่นเองทำเอาแฟนคลับต่างเข้ามาแซวหนุ่มเชนกันเลยทีเดียวค่ะ ฝากกดไลค์กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ